สวัสดีจ้ะ วันนี้พัชรินทร์รี่ศรีมาอีกแล้ว วันนี้จะมาทำเมนูฉลองวันหยุดงานแบบกะทันหัน ด้วยความที่เป็นวันเข้ากะดึกวันแรกอะเนาะ ก็เลยปิดเน็ตนอน แล้วบังเอิญเขาก็แจ้งมาทางไลน์ว่าวันเนี้ยได้หยุดงานนะ เนื่องจากบริษัทมีปัญหานิดหน่อย เขาก็จะถามเราว่าเราอาจจะใช้พักร้อนหรือว่าใช้สิทธิ์หยุด 80% ทีนี้ก็ไม่รู้เรื่องกับเขาเดะ ก็ปิดเน็ตนอนเนาะ เพื่อนก็โทรมาปลุกตั้งสามคน ก็ไม่รับ เขาก็เลยมาเคาะประตูห้อง เราก็ตกใจ เอ๊ะ ของอะไรก็ไม่ได้สั่งนะ ทำไมมีคนมาเคาะประตูห้อง หรือว่าจะเป็นโจร เป็นโรคจิต เขาก็เลยมาเคาะข้างฝา ฉันก็เลยรู้แหละว่าเป็นหมู่กัน ก็เลยตอบเขาไปว่าเป็นพักร้อน ก็เลยอยากเปลี่ยนใจเดะ ไปใช้ 80% ก็เลยยกเลิก ฉันนั่นก็พิมพ์ไปเลย คิวเงียน เขาพิมพ์ว่าคิวเงียวกัน ฉันมือฉันน่ะ ดูเถอะ
Oh no.
ใครเห็นข้อความรี่ศรีวันนั้นก็ขอโทษด้วยเด้อ รี่ศรีไม่ได้ตั้งใจ มือมันไปเอง